สวัสดีค่ะเด็กๆ วันนี้ครูปานีจะพาเด็กๆไปเรียนรู้เสริมทักษะคณิตศาสตร์นะคะ เรื่องเรามาแบ่งเค้กกันดีกว่าใช่ไหมคะค่ะ พร้อมที่จะไปเรียนรู้หรือยังคะ พร้อมแล้ว ไปกันเลยค่ะ ให้เด็กๆเปิดแบบฝึกหน้า 37 นะคะ ค่ะ เปิดแล้วนะคะ ให้เด็กๆอ่านคำสั่งเลยนะคะ มาแบ่งเค้กกันนะคะ นับและเขียนตัวเลข แสดงจำนวนเค้กในช่องสี่เหลี่ยมนะคะเด็กๆดูนะคะ น้องขวัญมีเค้กกี่ชิ้นคะ ตอบเลย เดี๋ยวน้องอนุบาลหนึ่งจะตอบก่อนนะคะ เติมลงไปเลยค่ะ ค่ะ รับประทานไปกี่ชิ้นคะ1ชิ้นใช่ไหมคะ เติมเลข1ลงไปเลยนะคะทีนี้ เหลือเค้กกี่ชิ้นคะ กี่ชิ้นเอ่ย1ชิ้นใช่ไหมคะ ค่ะ แบ่งให้เพื่อนได้ แบ่งให้เพื่อนได้กี่คนคะ เหลือเค้ก1ชิ้น จะต้องแบ่งให้เพื่อนได้กี่คนคะ กี่คนเอ่ย1คนใช่ไหมคะ เก่งมากเลย เก่งทุกคนเลยนะคะ หน้านี้เก่งมากทีนี้ เสร็จแล้วให้เด็กๆเปิดหน้าที่ 38 เปิดแล้วทีนี้นะคะ ให้เด็กๆอ่านคำสั่งตามคุณครูเลยนะคะ นับและเขียนตัวเลข แสดงจำนวนเด็กดีในช่องสี่เหลี่ยมนะคะเด็กๆอ่านคำสั่งแล้วใช่ไหมคะ เด็กๆสังเกตภาพนะคะ ภาพแรก เด็กๆทำอะไรเอ่ย เด็กๆกำลังกราบพระใช่ไหมคะ ค่ะดูภาพที่สอง ภาพที่สอง เด็กผู้ชายกำลังให้อาหารปลา แต่เด็กผู้หญิงเขากำลังเกเรเขาแกล้งปลาใช่ไหมคะ ค่ะทีนี้ภาพที่สามเด็กเขากำลังอาบน้ำให้สุนัขใช่ไหมคะดูภาพที่สี่ภาพที่สี่คือเด็กเขากำลังพาสุนัขไปหาคุณหมอนะคะ เพราะว่าสุนัขเขา มันไม่สบายนะคะค่ะนี่คือการปฏิบัติตนเป็นเด็กดีนะคะการปฏิบัติตนเป็นเด็กดีตามหลักพุทธศาสนานะคะเช่น เด็กกราบพระ เด็กที่คอยช่วยเหลือสัตว์คอยดูแลสัตว์นะคะ การ รังแกสัตว์ จะทำให้ สัตว์ได้รับบาดเจ็บได้ สัตว์ก็เหมือนกับคนนะคะค่ะสัตว์ก็ต้องการความรักนะคะคนก็เหมือนกันคนเราก็ต้องการความรักเหมือนกันใช่ไหมคะต้องการ มีคนมาคอยดูแลใช่ไหมคะเหมือนกับเรานั่นแหละสัตว์นะคะเพราะฉะนั้นเราอย่าไป รังแกสัตว์นะคะเราจะต้องให้ความรักกับสัตว์คอยดูแล คอย ถ้ารักมันเลี้ยงมันต้องคอย ให้อาหาร มันใช่ไหมคะถ้ามันไม่สบายใช่ไหมคะก็ต้อง พาไป รักษาใช่ไหมคะค่ะทีนี้เรามาดูข้อแรก นะคะ ข้อแรก เด็กกำลังกราบพระนะคะมีเด็กดีกี่คนเอ่ย กี่คนคะ2 คนใช่ไหมคะเก่งมากเลยค่ะ ไปเลยนะคะ ทีนี้ดูภาพที่สอง ภาพที่สองมีเด็กดีกี่คนคะ มีเด็กผู้ชายเขากำลังให้ คะ ส่วนเด็กผู้หญิงเขา กำลัง ทำอะไรเอ่ย เขากำลังทำอะไรคะเขากำลังรังแกสัตว์เพราะว่าเขาจับปลาขึ้นมาใช่ไหมคะค่ะ ทีนี้ภาพนี้มีเด็กดีกี่คนคะ เติมลงไปเลยค่ะ ทีนี้ดูภาพต่อไปนะคะ เด็กผู้ชายเขากำลังอาบน้ำให้สุนัข มีเด็กดีกี่คนคะ เติมลงไปเลยค่ะ ทีนี้เด็กผู้ชายเขากำลังพาสุนัขไปหาคุณหมอมีเด็กดีกี่คนคะ ค่ะเติมลงไปเลยค่ะเก่งมากเลยนะคะวันนี้เด็กๆเก่งมากเลยนะคะวันนี้เก่งทุกคนเลยนะคะวันนี้คุณครูขอชมเชยนะคะเด็กๆแล้วก็ขอตบมือรัวๆให้เด็กๆเลยนะคะเพราะว่าเด็กๆตั้งใจทำนะคะ ทีนี้ เด็กๆก็อย่าลืมเขียนชื่อแล้วก็ระบายสี นะคะ จำได้หรือยังเอ่ย ค่ะ ระยะนี้นะคะ คุณครูเห็นฝนตกทุกวันเลย คุณครูก็เป็นห่วงสุขภาพเด็กๆนะคะ คุณครูฝากให้เด็กๆดูแลรักษาสุขภาพตัวเองด้วยนะคะ ค่ะ วันนี้คุณครูก็ขอตัวลาไปก่อนนะคะ สวัสดีค่ะ